ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณสหายเต๋าที่ได้โดเนทมาให้ทางพร้อมเพย์คุณพี่อิทธิพัฒน์สามสิบบาท คุณพี่สรัญยูสี่สิบเก้าบาท คุณพี่สศิโรธสี่สิบบาท แล้วก็คุณพี่นาคามนสามสิบเก้าบาท หากอ่านชื่อพวกท่านผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วถ้าหากสหายเต๋าผู้ใดสนใจจะช่วยค่ากาแฟค่าน้ำชาหรือสนับสนุนช่องก็สามารถโดเนทได้ตามเบอร์นี้เลย ขอบคุณพวกท่านล่วงหน้าจริงๆ ขอบคุณขอบคุณ ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานได้มาถึงหุบเขาเทียนโมแล้วก็ยังมีชายชราอ้วนอีกคนที่มาพร้อมกับคนทั้งสอง ในตอนนี้เจ้าเฉิงได้สวมเสื้อผ้าสีดำเขานั้นยืนเป็นผู้นำพร้อมกับ สิบสอง องครักษ์อสูรของเขาข้างกายของเขานั้นมีจัวฟานอยู่ด้วย พวกเขาทั้งหมดยืนอยู่ด้านหน้าประตูเพื่อรอต้อนรับจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยาน ยินดีต้อนรับจักรพรรดิดาบจักรพรรดิหยานไม่เจอกันนานเลย คราวนี้มีพวกท่านทั้งสองคนมาช่วยพวกเราต้องชนะได้แน่ หากในอนาคตพวกท่านมีอะไรให้ข้าช่วยเหลือก็โปรดบอกมาเลย จักรพรรดิดาบได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาได้กล่าวออกไปอย่างตรงไปตรงมาว่าจักรพรรดิปีศาจสุภาพเกินไปแล้วการที่พวกเราเข้ามาช่วยเหลือท่านเองก็มีสิ่งตอบแทนให้พวกเรา เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องบุญคุณใช่สิจักรพรรดิปีศาจท่านจะให้พวกเราลงมือก่อนอย่างนั้นนะหรือท่านสัญญาว่าจะเอาของออกมาให้พวกเราดูและตรวจสอบว่าสิ่งสิ่งนั้นมันใช่ของจริงหรือไม่แล้วพวกเราก็ยังได้เชิญคนที่รู้ว่าแผนที่นั้นเป็นของจริงหรือของปลอมมากลับพวกเราในครั้งนี้ด้วย จากนั้นจักรพรรดิดาบกระชี้ไปยังชายอ้วนที่อยู่ด้านหลัง เจ้าเฉิงที่เห็นเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้พูดออกมาในทันทีว่า เอ๋ราชาพนันท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยอย่างนั้นนะหรือ ฮ่อฮ่อข้าได้ยินมาว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่เร่งด่วน และจักรพรรดิดาบก็ต้องการให้ข้ายืนยันว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้ตัวของข้าก็ว่างอยู่พอดีไม่ค่อยจะมีอะไรทำดังนั้นข้าจึงอยากจะเข้าร่วมสนุกและดูว่ามีเบาะแสใดๆในแผนที่ยมโลกที่ออกจากมือของท่านหรือไม่ เมื่อจักรพรรดิพนันพูดจบตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อย เจ้าเฉิงที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ส่ายหัวเล็กน้อยพร้อมกับพูดว่าท่านราชาพนันท่านล้อเล่นกับข้าเกินไปแล้ว ท่านมีชื่อเสียงเรื่องความฉลาด แผนที่นี้อยู่ในมือของท่านมานานหลายสิบปีแล้ว แต่มันก็ไม่มีผลลัพธ์ใดๆ มันเพิ่งตกมาอยู่ในน้ำมือของข้าเพียงไม่กี่วัน แล้วช่วงนี้ข้าก็มีปัญหามากมาย ข้าจะเอาเวลาที่ใดไปไขความลับที่อยู่ในแผนที่ ท่าน กังวลมากเกินไปแล้วจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าพูดแบบนั้นไม่ได้หรอกจักรพรรดิปีศาจการไขปริศนาในบางครั้งมันก็เหมือนกับการพนันที่ต้องอาศัยโชคข้าเป็นคนที่มีความรู้เพียงเล็กน้อยจะเอาปัญญาที่ใดไปไขปริศนานั้นข้าคิดว่าบางทีท่านเห็นแผนที่นั้นเพียงไม่กี่ครั้งก็อาจจะสามารถไขปริศนาออกได้แล้วก็ได้ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นจักรพรรดิดาบก็ได้พูดขึ้นอย่างเร่งรีบว่าพวกท่านทั้งสองคนหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วพวกท่านพูดคุยเรื่องแผนที่ต่อหน้าพวกเราทั้งสองคนที่ไม่เคยเห็นแผนที่เสียด้วยซ้ำพวกท่านไม่คิดว่ามันเอาเปรียบพวกเราทั้งสองคนไปหน่อยหรือแล้วอีกอย่างการที่พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อประชุมปรึกษาหารือทั้งสามฝ่ายอีกครั้งและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจสอบว่าแผนที่นั้นเป็นของจริงหรือไม่ดังนั้นรีบกันหน่อยเมื่อจักรพรรดิปีศาจและจักรพรรดิพนันได้ยินเช่นนั้นพวกเขาก็ได้มองหน้ากันและหัวเราะออกมาอย่างเสียงดังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้พากันไปยังห้องโถงเมื่อพวกเขามาถึงห้องโถงมันก็มีโต๊ะสี่เหลี่ยมที่มีความยาวสามเมตรอยู่ด้านหน้าของพวกเขาในเวลานี้เจ้าเฉิงได้หยิบกล่องสมบัติออกจากแหวนและเขาก็ได้นำแผ่นกระดาษสามม้วนออกมาวางไว้อย่างเบื้องหน้าในม้วนกระดาษสามม้วนนั้นเห็นได้ชัดว่าอันที่อยู่ตรงกลางนั้นคือของจริงเพราะมันค่อนข้างจะดูง่ายอีกสองม้วนนั้นดูค่อนข้างใหม่แต่ก็เป็นการคัดลอกเอาไว้จนสำเร็จเมื่อไม่นานมานี้ในตอนนี้เจ้าเฉิงได้คลี่ม้วนกระดาษทั้งสามออกอย่างเบาๆทุกคนจ้องมองดูแผนที่อย่างไม่ละสายตาและสิ่งที่คัดลอกกับของจริงนั้นมันก็เหมือนกันทุกประการรวมถึงจุดดำที่ปกคลุมอยู่เพราะจุดนั้นมันราวกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวบทกวีสองบรรทัดต้นเล่มก็ถูกคัดลอกด้วยลายมือเดียวกันและมันก็ไม่มีความแตกต่างแต่อย่างใดเหมยซังกูที่เห็นเช่นนั้นตัวของเธอก็ได้พึมพำออกมาว่านี่มันคือแผนที่ยมโลกอย่างแท้จริงมันไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่จัวฟานมอบให้พวกเราเลยเมื่อเธอพูดจบตัวของเธอก็ได้ถอนหายใจออกมาและจ้องมองจัวฟานราวกับว่าเธอนั้นยังมีความโกรธต่อจัวฟานที่กล้าล้อเล่นกับเธอจัวฟานที่เห็นเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยจากนั้นจัวฟานก็ได้หันไปมองจักรพรรดิพนันพร้อมกับโค้งคำนับและพูดว่าจักรพรรดิพนันท่านเป็นคนแรกที่เคยเห็นแผนที่นี้โปรดระบุด้วยว่าแผนที่นี้เป็นของจริงหรือไม่แล้วแผนที่ที่พวกเราคัดลอกขึ้นมาอีกสองแผ่นนี้มันมีจุดใดที่แตกต่างออกไปได้โปรดชี้แจงด้วยเพราะพวกเราจะแก้ไขมันให้อย่างถูกต้องแผนที่นี้ดูเพียงตาเปล่าก็รู้ว่ามันคือของจริงไม่สามารถปลอมแปลงมันได้แน่นอนเพราะกระดาษที่เขียนแผนที่นี้มันเป็นกระดาษส่วนหมิงโบราณเป็นกระดาษที่มีพลังหยินค่อนข้างแข็งแกร่งมากมันจะไม่เน่าเปื่อยหรือชื้นแม้แต่ดาบก็ไม่สามารถทำความเสียหายต่อมันได้ไม่ว่าจะโดนน้ำหรือไฟแผดเผา สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอะไรแผนที่นี้ได้จักรพรรดิดาบจักรพรรดิหยานแผนที่นี้คือของจริงสิ่งที่ควรจะตรวจสอบคือสองรูปที่วาดขึ้นมานั้นว่ามันเหมือนกันหรือไม่จากนั้นจักรพรรดิพนันก็ได้ทำการตรวจสอบทีละแผ่นในเวลานี้จักรพรรดิพนันได้ทำการตรวจสอบเขาใช้เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วยามสองชั่วยามจนในที่สุดเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปทั้งวันและเขาก็ได้ทำการยืนยันว่าแผนที่นี้เหมือนกันกับแผนที่จริงจากนั้นเขาก็เริ่มตรวจสอบอีกแผ่นจักรพรรดิพนันได้ตรวจสอบแผนที่ทีละแผ่นอย่างละเอียดเท่านั้นไม่ได้มองข้ามแม้แต่จุดเดียวจากนั้นภาพก็ตัดมาอีกสองวันต่อมาจักรพรรดิพนันได้วางแผนที่สองแผ่นลงตัวของเขาได้ยืนยืดเอวเล็กน้อยพร้อมกับพยักหน้าแล้วพูดว่าแผนที่ทั้งสองแผ่นนี้ไม่มีปัญหามันถูกคัดลอกมาเป็นอย่างดีและไม่มีข้อผิดพลาดใดๆจากแผนที่จริงเลยทุกอย่างเหมือนกันทุกประการเมื่อทุกคนได้ยินเช่นนั้นพวกเขาก็พยักหน้าและยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจจากนั้นจักรพรรดิดาบก็ได้พูดว่าไปกันเถอะไปสร้างความสงบสุขให้กับจักรพรรดิปีศาจกันไปขับไล่ชายชราสองคนนั้นให้ลาถอยกลับไปเพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้ในเวลานี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิดาบเขาจะมีความกระตือรือร้นอยู่ไม่น้อยและเมื่อจักรพรรดิยานได้ยินเช่นนั้นตัวของเธอก็ได้พยักหน้าอย่างเร่งรีบเห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดแต่ในทันใดนั้นเจ้าเฉิงก็ได้โบกมือห้ามเอาไว้พร้อมกับพูดว่าช้าก่อนข้าเปลี่ยนใจแล้วจักรพรรดิดาบได้ยินเช่นนั้นร่างกายของเขาก็ถึงกลับสะดุ้งพร้อมกับพูดออกมาอย่างรวดเร็วว่านี่ท่านหมายความว่าอย่างไรไม่ต้องการแรงสนับสนุนจากพวกเราอีกต่อไปแล้วอย่างนั้นนะหรือเจ้าเฉิงที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ส่ายหัวอย่างช้าๆและยิ้มออกมาอย่างเย็นชาพร้อมกับพูดว่ามันไม่ใช่เช่นนั้นแต่ข้ากำลังจะเพิ่มเงื่อนไขตราบใดที่พวกท่านทั้งสองคนตกลงพวกท่านสามารถนำแผนที่นั้นออกไปได้เลยแต่สิ่งที่พวกท่านมาช่วยข้าขับไล่ชายชราสองคนนั้นพวกท่านไม่คิดว่าสิ่งแลกเปลี่ยนของพวกท่านมันถูกเกินไปหน่อยหรือเมื่อจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิยานได้ยินเช่นนั้นพวกเขาก็ได้ขมวดคิ้วและมองหน้ากันในใจของพวกเขาในตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องการอะไรกันแน่เจ้าเฉิงที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาที่มุมปากพร้อมกับพูดออกไปอย่างเคร่งขรึมว่าข้ามีข้อเสนอหวังว่าพวกท่านจะยอมรับมันก่อนอื่นท่านทั้งสองน่าจะรู้คุณค่าของแผนที่ยมโลกนี้ดังนั้นข้าจึงอยากจะถามพวกท่านว่าเมื่อพวกท่านได้รับแผนที่ที่คัดลอกนี้ไปแล้วพวกท่านเต็มใจจะช่วยข้าอีกหนึ่งอย่างหรือไม่แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรล่ะข้าอยากจะให้พวกท่านช่วยเหลือข้าบุกยึดครองดินแดนของจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีเมื่อทุกคนได้ยินเช่นนั้นพวกเขาเองดูตกใจอยู่ไม่น้อยสีหน้าของพวกเขาในตอนนี้มันดูเคร่งขรึมจากนั้นจักรพรรดิยานจึงได้พูดว่าตอนที่พ่อบ้านจัวไปพบพวกเราเขาไม่ได้บอกข้อเสนอนี้แต่เหตุใดทัน จั่วฟานที่ได้ยินเช่นนั้น เขาก็พูดออกไปด้วยความประหลาดใจเช่นกันว่าใช่แล้วท่านจักรพรรดิปีศาจเงื่อนไขที่ไปเจรจากับจักรพรรดิทั้งสองคนนั้น มันไม่ใช่แบบนี้นี่ข้าคิดว่าการที่ท่านทำเช่นนี้มันอาจจะดูไม่เหมาะสม เจ้าเฉิงที่ได้ยินเช่นนั้น เขาได้จ้องมองจั่วฟานและตะโกนออกไปอย่างเย็นชาว่า แล้วมันจะยังไงล่ะ เจ้าจะมาขัดจังหวะข้าอะไรที่นี่ ถอยออกไปซะ จั่วฟานที่ได้ยินเช่นนั้น เขาทำได้แค่เพียงส่ายหัวพร้อมกับถอนหายใจออกมา จากนั้นเจ้าเฉิงก็ได้มองไปยังจักรพรรดิทั้งสองพร้อมกับพูดว่า ตอนที่ข้าให้พ่อบ้านจั่วไปพูดคุยกับพวกท่านทั้งสองคน มันเป็นก่อนการที่จะเริ่มสงคราม เพราะฉะนั้นในตอนนั้นพวกท่านทั้งสองสามารถสร้างสันติขึ้นมาได้ และมันก็จะไม่มีความสูญเสียใด ๆ เกิดขึ้นเลย แต่ในตอนนี้ไอ้สารเลวสองคนนั้นมันโจมตีดินแดนของข้าและยังบุกยึดเมืองของข้าไปเป็นหลายสิบเมือง หากข้าไม่ได้สิ่งของของข้าคืนข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ใด ในตอนนี้แม้ว่าพวกท่านทั้งสองคนต้องการจะสร้างสันติ แต่ข้าไม่ยอมสร้างสันติกับพวกท่านด้วยหรอก เมื่อจักรพรรดิทั้งสองได้ยินเช่นนั้น ดูเหมือนว่าพวกเขามีความลังเลอยู่ไม่น้อย ตัวฟานที่เห็นเช่นนั้น ตัวของเขาจึงได้พูดว่าจักรพรรดิปีศาจโปรดยกโทษให้ข้าด้วย เมื่อครู่นี้ข้าพูดมากเกินไป ดังนั้นข้าจึงมีข้อเสนอใหม่แม้ว่าแผนที่ยมโลกนั้นจะมีค่า แต่น้ำจากที่ห่างไกลไม่สามารถดับความกระหายในสิ่งใกล้ตัวได้ ในตอนนี้จักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยาน หากจักรพรรดิทั้งสองต่อสู้เพื่อดินแดนของจักรพรรดิปีศาจพวกเขาก็จะต้องได้รับความเสียหายอย่างแน่นอน และมันก็คงไม่คุ้มค่าหากไม่มีสิ่งตอบแทนเพิ่มให้พวกเขา ดังนั้นข้าจึงขอแนะนำว่า หลังจากที่บุกโจมตีจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีพร้อมกับยึดดินแดนของพวกเขาแล้ว จักรพรรดิปีศาจควรจะแบ่งดินแดนออกเป็นสามส่วนให้เท่าๆกัน และมอบดินแดนเหล่านั้นให้กับจักรพรรดิทั้งสองพร้อมกับแผนที่ เพราะพวกเขาต่อสู้เคียงข้างพวกเรามันถึงจะคุ้มค่า เจ้าเฉิงที่ได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาได้พูดออกมาอย่างเสียงดังว่าหุบปากของเจ้าไปซะ เจ้าจะให้ข้าแบ่งปันพื้นที่เท่าๆกัน มันจะดูไม่มากเกินไปหน่อยหรือพ่อบ้านจัว แล้วเจ้าเป็นใครกัน ถึงกล้ามาแนะนำข้า เออจักรพรรดิปีศาจแน่นอนว่าข้าเป็นคนของท่าน แต่การแลกเปลี่ยนมันก็ควรสมเหตุสมผล การเสนอสิ่งของที่ต่ำมากเกินไป ใครกันเล่าที่จะเต็มใจช่วยเหลือท่าน ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วยสิ เพราะถึงอย่างไรข้าก็ได้คัดลอกแผนที่ขึ้นมาสองแผ่นแล้วข้าไปให้จักรพรรดิคนอื่นช่วยเหลือข้าก็ได้ ณที่จัวฟานกับเจ้าเฉิงกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น อยู่ๆจักรพรรดิหยานก็ได้พูดขึ้นขัดว่าข้าคิดว่าสิ่งที่พ่อบ้านจัวพูดนั้นสมเหตุสมผล หากพวกเราไม่ได้ดินแดนและแบ่งเป็นสามส่วนข้าเองก็คงไม่ส่งทหารของตนไปที่นั่นจักรพรรดิปีศาจในเวลานี้ท่านถูกล้อมรอบไปด้วยศัตรูทุกด้านสิ่งที่ท่านต้องการคือกองกำลังทหารเพื่อช่วยเหลือท่านท่านคิดว่าตอนนี้แผนที่นั้นสามารถช่วยเหลือท่านได้อย่างนั้นนะหรือระยะเวลาสั้นๆแค่นี้ท่านจะไปหาพันธมิตรจากที่ใด ท่านลองคิดดูสิ พวกเราไม่มีความลังเลที่จะช่วยเหลือท่านจักรพรรดิดาบท่านเต็มใจจะช่วยเหลือจักรพรรดิปีศาจหรือไม่หรือท่านมีเหตุผลอื่น เฮ้อเฮ้อเฮ้อแน่นอนข้าเต็มใจจะช่วยข้าไม่ใช่คนโง่ที่จะไม่ยอมรับของตอบแทน เมื่อจักรพรรดิปีศาจได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้กัดฟันด้วยความโกรธพร้อมกับพูดว่าเอาล่ะถ้าเช่นนั้นก็เอาอย่างที่พวกท่านว่าก็แล้วกันในเมื่อพวกเราตกลงเงื่อนไขกันแล้วก็ถือว่าพวกเราเป็นพันธมิตรทั้งสามฝ่ายดังนั้นข้าจะยอมมอบแผนที่และดินแดนให้พวกท่านจักรพรรดิดาบที่เห็นอารมณ์ฉุนเฉียวของจักรพรรดิปีศาจเป็นเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาอย่างเย็นชาแผนที่นั้นคือคำเชิญของพันธมิตรแต่สิ่งตอบแทนกลับคือดินแดนฮ่าฮ่าฮ่า จ้าวเฉิงที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้สะบัดแขนเสื้อและเดินจากไปแต่เมื่อเขาเดินผ่านจั่วฟานเขาก็ได้ชี้มาที่จั่วฟานและพูดออกมาด้วยความโกรธว่าเป็นเพราะเจ้าเลยพ่อบ้านจัวเจ้ามันพูดมากเกินไปจริงๆจั่วฟานที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาอย่างขมขื่นส่วนจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิยานนั้นพวกเขาได้ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจมีเพียงจักรพรรดิพนันเท่านั้นที่สังเกตการจั่วฟานอยู่ไม่ห่างตัวของเขาได้ยิ้มออกมาอย่างชั่วร้ายพร้อมกับคุ้นคิดในใจว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเฮ้อเฮ้อเฮ้อหลังจากที่เจ้าเฉิงได้หายตัวไปด้วยความโกรธจักรพรรดิหยานได้เดินเข้ามาหาจัวฟานพร้อมกับพูดว่าพ่อบ้านจัวพวกเราต้องการคัดลอกแผนที่จากต้นฉบับด้วยตัวเองท่านจะว่าอะไรหรือไม่จัวฟานที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ขมวดคิ้วด้วยความสงสัยพร้อมกับพูดว่าข้าได้เตรียมแผนที่ไว้ให้พวกท่านสองชุดแล้วเหตุใดพวกท่านถึงต้องทนทุกข์ทรมานเสียเวลาเขียนมันขึ้นมาอีกล่ะหรือว่าท่านกำลังสงสัยพวกเราอยู่อย่างนั้นนะหรือโอ้ไม่ไม่ไม่ใช่เช่นนั้นพวกเราเพียงแค่อยากสัมผัสเสน่ห์ของแผนที่ยมโลกด้วยตัวเองพ่อบ้านจัวโปรดอย่าได้เข้าใจพวกเราผิดจัวฟานที่คุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งตัวของเขาก็ได้พยักหน้าพร้อมกับพูดว่าพวกท่านสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่พวกท่านต้องการแต่ได้โปรดมอบแผนที่ที่คัดลอกนั้นกลับคืนมาให้พวกเราด้วยเพื่อความปลอดภัยพวกเราเข้าใจแล้วจากนั้นจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิยานก็ได้มองหน้ากันพวกเขาได้หยิบกระดาษออกมาและเริ่มคัดลอกแผนที่จากต้นฉบับอีกครั้งในเวลานี้จั่วฟานได้มองพวกเขาด้วยความเยาะเย้ยอยู่ในใจฮ่าฮ่าฮ่าคนแก่สองคนนี้ยังคงระมัดระวังตัวไม่เปลี่ยนเลยจากนั้นภาพก็ตัดมาอีกเจ็ดวันต่อมาจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิยานนั้นพวกเขาได้ทำการวาดแผนที่จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อพวกเขาเปรียบเทียบกับของจริงและให้จักรพรรดิพนันเป็นคนตรวจสอบพวกเขาเองก็ค่อนข้างมั่นใจ ว่าสิ่งที่พวกเขาวาดเข้าไปนั้นมันตรงร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นจั่วฟานก็ได้ส่งคนทั้งสามออกจากหุบเขาเทียนโมเพื่อที่จะเตรียมกองกำลังต่อสู้ในครั้งนี้ และดูเหมือนว่าจักรพรรดิปีศาจนั้นเขาจะยังคงไม่พอใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เวลาได้ล่วงเลยผ่านมาหลายวัน แต่ตั้งแต่วันนั้นตัวเขาเองก็ยังคงไม่ปรากฏตัวออกมาและการกระทำของเขาในครั้งนี้ค่อนข้างดูเสียมารยาทอยู่ไม่น้อย อย่างไรก็ตามจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ พวกเขานั้นได้ทำการล่ำลาจัวฟานและจากไปอย่างพึงพอใจ มีเพียงจักรพรรดิพนันเท่านั้นที่มองดูจัวฟานอย่างมีความหมายก่อนจะจากไป เขาก็ได้พูดด้วยรอยยิ้มว่าจักรพรรดิปีศาจช่างเป็นคนที่โชคดีเสียจริงๆ ที่มีพ่อบ้านจัวคอยอยู่เคียงข้างเขา หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ได้บินออกจากจุดนั้นไปในทันที เหลือไว้เพียงจัวฟานที่ยืนมองพวกเขาจากไปด้วยรอยยิ้มที่อธิบายไม่ถูก หลังจากที่คนทั้งสามได้จากไปครู่หนึ่งแล้ว เจ้าเฉิงก็ได้เดินออกมาด้วยท่าทีที่สบายใจ เขาได้มองไปที่จัวฟานด้วยรอยยิ้มเป็นอย่างไรบ้างพ่อบ้านจัว ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ จัวฟานที่ได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ได้หันหลังกลับไปโค้งคำนับและพูดออกมาด้วยรอยยิ้มว่า ท่านจักรพรรดิปีศาจอย่าได้กังวลไป ทุกอย่างดำเนินการอย่างราบรื่นข้าคิดว่าพวกเขาคงจะส่งกองกำลังออกไปโดยเร็วที่สุด เพราะพวกเขาต้องไปเอาแผนที่ที่อยู่กับจักรพรรดิพนัน พวกเขาคงจะเร่งต่อสู้กับจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีอย่างแน่นอน จักรพรรดิปีศาจได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ได้หัวเราะออกมาอย่างชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อบ้านจัวท่านนี้มันช่างสุดยอดเสียจริงๆ ท่านหลอกให้พวกเขาตกหลุมพรางของพวกเราด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ พวกเขาก็รีบส่งกองกำลังออกมาช่วยเหลือพวกเรา จั่วฟานที่ได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยพร้อมกับพูดไปว่า หากพวกเราขอให้พวกเขาส่งกำลังออกมาช่วยเหลือโดยตรง แม้ว่าจะใช้แผนที่ยมโลกเป็นเหยื่อล่อพวกเขา แต่พวกเขาเองก็คงจะไม่เห็นด้วย ดังนั้นจึงปล่อยให้พวกเขาคิดว่าพวกเราจะสร้างสันติ ทันทีที่ตั้งโต๊ะเจรจา พวกเราก็เปลี่ยนใจในทันที ถ้าแผนที่ที่ถูกคัดลอกขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะ แล้วพวกเขาไม่เห็นของจริง พวกเขาเองก็คงจะปฏิเสธเป็นแน่ แต่ในตอนนั้นจักรพรรดิพนันอยู่ด้วย แล้วเขาก็เป็นคนยืนยัน ในเมื่อแผนที่จริงเป็นเหยื่อตกปลาที่ดี เหยื่อที่สวยงามเช่นนั้น พวกเขาจะปฏิเสธข้อตกลงของพวกเราภายหลังได้อย่างไร เป่าเฉิงได้ยินเช่นนั้น ตัวของเขาก็ได้หัวเราะออกมาอย่างเสียงดังและพูดต่อไปว่า หลังจากนั้นพวกเราก็จงใจโต้เถียงกัน คนหนึ่งแซงทำเป็นถูกด่า อีกคนก็แซงทำเป็นโกรธเกลี้ยว พ่อบ้านจัวเมื่อเปรียบเทียบกับสองจักรพรรดิแล้วพวกเราได้ประโยชน์มากเสียจริงๆ พวกเราสามารถหลอกล่อให้พวกเขาเข้าร่วมกับสงครามครั้งนี้ได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับสงครามครั้งนี้ โชคดีของข้าจริงๆ ที่มีคนเก่งและฉลาดอย่างพ่อบ้านจัวมาอยู่เคียงข้าง ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อจั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้โค้งคำนับพร้อมกับพูดว่าท่านจักรพรรดิปีศาจสุภาพกับข้าเกินไปแล้วข้าผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านต้องช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่แน่นอน อย่างไรก็ตามนะพ่อบ้านจัวแผนที่ท่านคิดไว้นี้มันดูซับซ้อนจริงๆนั่นแหละใช่สิว่าแต่แผนที่ยมโลกที่แท้จริงอยู่ที่ใดในตอนนี้เป้าหมายของพวกเราก็บรรลุแล้วนี้จั่วฟานที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็พยักหน้าอย่างเข้าใจเขาได้หยิบแผนที่จริงออกมานอกจากนี้เขาก็ได้หยิบขวดอะไรบางอย่างติดมือมาด้วยเขาได้เปิดขวดขวดนั้นและเทมันใส่แผนที่ในทันทีในเวลานี้หมึกดำๆที่เป็นส่วนเกินได้ไหลออกจากแผนที่แม้ว่าแผนที่นี้จะเป็นของจริงแต่จั่วฟานก็ได้ใช้หมึกดำแต้มเพิ่มจุดจำนวนเข้าไปสุดท้ายแล้วจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิยานก็ได้คัดลอกแผนที่ปลอมเช่นเดิมในตอนนี้เจ้าเฉิงก็ได้พูดว่าพ่อบ้านจัวท่านช่างเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเสียจริงๆท่านคาดการเอาไว้ล่วงหน้าว่าพวกเขาต้องกังวลเรื่องนี้แน่นอนดังนั้นท่านจึงได้ใช้หมึกดำแต้มเข้าไปในแผนที่จริงฮ่าฮ่าฮ่าข้าประทับใจท่านยิ่งนักพ่อบานจัวหลังจากที่เจ้าเฉิงได้หัวเราะออกมาอย่างพึงพอใจแล้วตัวของเขาก็ได้พูดอีกครั้งว่าเอาล่ะจากนี้ไปพวกเราควรเตรียมตัวออกเดินทางพร้อมกับกองทัพทั้งหมดเพื่อร่วมมือกับสองคนนั้นพวกเราจะทำลายล้างจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีในคราเดียวจั่วฟานที่ได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาจึงได้พูดว่าไม่จักรพรรดิปีศาจพวกเราจะไม่ทำเช่นนั้นพวกเราจะไม่เข้าร่วมต่อสู้ในครั้งนี้เจ้าเฉิงได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ดูตกใจอยู่ไม่น้อยเขาได้ถามออกไปอย่างสงสัยว่าให้แก่สองคนนั้นมาที่นี่เพื่อจัดการข้าแต่พ่อบ้านจั่วไม่ต้องการให้ข้าเข้าร่วมหรือว่าท่านมีแผนการที่ดีอีกแล้วอย่างนั้นนะหรือจั่วฟานได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้ก้าวไปข้างหน้าสองก้าวพร้อมกับพูดว่าท่านจักรพรรดิปีศาจท่านควรรู้เอาไว้หากพวกเราทั้งสามฝ่ายร่วมมือกันมันเป็นเรื่องแน่นอนว่าจักรพรรดิผีและจักรพรรดิอินทรีจะต้องพ่ายแพ้แต่สุนัขที่เป็นกังวลมันจะกระโดดข้ามกำแพงแล้วมันจะนับประสาอะไรกับพวกเขาทั้งสองคนเมื่อพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะต้องพ่ายแพ้พวกเขาจะแซงล่าถอยออกมาและพวกเขาจะมุ่งเป้ามาหาท่านคนที่พวกเขาเกลียดชังมากที่สุดพวกเขาจะใช้กำลังทั้งหมดเพื่อจัดการท่านอย่างแน่นอนในตอนนั้นท่านจะต้องประสบความสูญเสียอย่างหนักในเวลานั้นจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิยานเขาคงจะยืนมองดูพวกเราสูญเสียแม้ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมสงครามในครั้งนี้ด้วยแต่ท่านเชื่อข้าเถอะพวกเขาจะไม่พยายามอย่างดีที่สุดพวกเขาจะรอให้แค่พวกเราพ่ายแพ้ หลังจากนั้นพวกเขาก็จะไปรับแผนที่กับจักรพรรดิพนัน เจ้าเฉิงได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ได้หรี่ตาลงพร้อมกับพูดว่าอย่างที่พ่อบ้านจั่วพูดเอาไว้จักรพรรดิทั้งแปดนั้นไม่ใช่คนดีเลิศพวกเขาจะทำอย่างที่พ่อบ้านจั่วว่าแน่นอนจากนั้นจั่วฟานก็ได้กล่าวออกไปด้วยรอยยิ้มอีกว่าพวกเราจะไม่เคลื่อนไหวสักระยะหนึ่งให้ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันเองจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีจะต้องทุ่มกำลังทั้งหมดจัดการกับจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานสุดท้ายพวกเขาทั้งสองฝ่ายก็จะได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสพวกเราจะยืนดูทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันหากฝ่ายจักรพรรดิดาบเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่อ่อนแรงพวกเราก็จะเข้าไปร่วมสงครามในครั้งนี้เพียงแค่นี้พวกเขาก็จะเห็นว่าพวกเรายังคงเป็นพันธมิตรการทำเช่นนี้มันก็เหมือนกับการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวพวกเราทำแค่เพียงยืนคอยเก็บเกี่ยวก็พอเต่าเฉิงได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาก็ดูตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยพ่อบ้านจัวแผนการนี้ของท่านมันช่างยอดเยี่ยมเสียจริงๆแม้ว่าพวกเราจะเป็นพันธมิตรทั้งสามข้านั้นก็จะไม่เสียทหารแม้แต่คนเดียวจากนั้นภาพก็ตัดมาอีกหนึ่งเดือนต่อมาดินแดนของจักรพรรดิปีศาจนั้นถูกยึดครองไปกว่า ยี่สิบ เมืองทหารของจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีพวกเขาเปิดฉากโจมตีไปทางซ้ายและทางขวาอย่างไม่หยุดยั้งในเวลานี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีจะมีความสับสนอยู่ไม่น้อยเพราะพวกเขาบุกลุกลานโจมตีอย่างหนักแต่จักรพรรดิปีศาจนั้นยังคงอยู่นิ่งและไม่มีท่าทีที่จะโต้ตอบแต่อย่างใดและสิ่งที่ทำให้จักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีตกใจมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อพวกเขาได้ยินข่าวว่าจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานประกาศทำสงครามกับพวกเขาทั้งสองคนนอกจากนี้กองทัพของพวกเขาก็ยังถูกส่งมายังชายแดนราวกับว่าพวกเขานั้นเตรียมการมาเป็นเวลานานจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีเห็นว่าจักรพรรดิปีศาจไม่มีการตอบโต้แต่อย่างใดพวกเขาจึงได้ถอนกำลังออกจากชายแดนของจักรพรรดิปีศาจเพื่อไปตอบโต้จักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานในเวลาเดียวกันนี้จักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานได้ใช้โอกาสที่ชายแดนของจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีอ่อนแอพวกเขาได้บุกโจมตีและยึดเมืองไปได้ถึงสิบเมืองในตอนนี้จักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีรู้สึกโกรธเคืองจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานอยู่ไม่น้อยพวกเขาได้รีบส่งทหารออกไปสกัดกั้นไว้ในทันทีและเมื่อกำลังเสริมของจักรพรรดิอินทรีและจักรพรรดิผีไปถึงพวกเขาก็ได้พากันทำการโต้กลับในทันทีแม้ว่ากองทัพของจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานจะแข็งแกร่งพวกเขาก็ได้รับความเสียหายอยู่ไม่น้อยจากนั้นภาพก็ตัดมาอีกหนึ่งเดือนต่อมาจากนั้นภาพก็ตัดมาอีกหนึ่งเดือนต่อมาจักรพรรดิดาบและคนของเขายังคงบุกโจมตีเมืองอีกห้าเมืองแต่พวกเขานั้นไม่สามารถทะลวงเมืองไปได้และมันก็ทำให้พวกเขาสูญเสียถึงหนึ่งในสี่ในตอนนี้จักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานรู้สึกเจ็บปวดในใจ พวกเขาได้เริ่มกลดาสาปแช่งเพราะในตอนนี้พวกเขานั้นยังคงปกป้องดินแดนของตนจักรพรรดิดาบและจักรพรรดิหยานรู้สึกไม่พอใจจักรพรรดิปีศาจอย่างเห็นได้ชัดเพราะเดิมทีแล้วเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นเพราะจักรพรรดิปีศาจสงครามที่ผ่านมานี้ทำให้พวกเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะนี่มันไม่เหมือนกับที่ตกลงกันไว้มันได้กลายมาเป็นสงครามสี่จักรพรรดิแทนหากจักรพรรดิปีศาจส่งกำลังออกมาช่วยเหลือพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้นป่านนี้ภารกิจนี้มันคงเสร็จสิ้นไปนานแล้วแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้สงครามสี่จักรพรรดิจะถึงทางตันมันไม่มีใครยอมแพ้ง่ายๆและดูเหมือนว่าสงครามในครั้งนี้จั่วฟานจะรู้สึกพึงพอใจอย่างเห็นได้ชัดการที่จะจัดการกับจักรพรรดิทั้งแปดให้รวดเร็วมากที่สุดนั่นก็คือให้พวกเขาต่อสู้กันเองฮ่าฮ่าฮ่าในเวลานี้เสียงกรีดร้องได้ดังไปทั่วท้องฟ้าเสียงระเบิดได้ดังไปทั่วทุกบริเวณซากศพเกลื่อนกลาดกลิ่นคาวเลือดคละฟุ้งและบนท้องฟ้าในตอนนี้มีนกอินทรีขนาดใหญ่ตัวหนึ่งมันได้โผบินเหนือศีรษะของผู้คนและบนหลังของมันนั้นมีชายชราร่างผอมที่ใบหน้าของเขาดูน่ากลัวดวงตาของเขาเปล่งประกายราวกับเหยี่ยวเหมยซังกูที่เห็นเช่นนั้นตัวของเธอก็รีบเข้ามาในเต็นท์พร้อมกับพูดว่าศิษย์พี่จักรพรรดิหยานตอนนี้จักรพรรดิอินทรีออกมาลบด้วยตัวเองแล้วจักรพรรดิหยานได้ยินเช่นนั้นตัวของเธอเองก็ดูตกใจอยู่ไม่น้อยนี่ชายชราคนนั้นอยู่ที่นี่อย่างนั้นนะหรือให้ตายเถอะดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงสงครามจักรพรรดิทั้งแปดได้น้องสามนำกองกำลังของสำนักตันเซียออกให้ห่างจากที่นี่ราวห้าร้อยลี้และอย่าได้เข้ามาพัวพันเหมยซังกูได้ยินเช่นนั้นตัวของเธอก็ได้ทำตามคำสั่งในทันทีจากนั้นจักรพรรดิหยานก็ได้ออกมาพบกับจักรพรรดิอินทรีตัวของเธอจึงได้พูดว่าจักรพรรดิอินทรีข้าคิดว่าท่านจะลงมือจนกว่าทหารคนสุดท้ายของท่านจะตายเสียอีกจักรพรรดิอินทรีได้ยินเช่นนั้นจึงได้เอ่ยปากถามไปว่าจักรพรรดิหยานหวงข้าไปทำอะไรให้ท่านขุ่นเคืองใจเหตุใดถึงได้บุกรุกรานดินแดนของข้าจักรพรรดิหยานหวงได้ยินเช่นนั้นตัวของเธอจึงได้ตอบไปว่ามนุษย์อยู่ได้เพื่อเงินและนกก็อยู่ได้เพราะมีอาหารท่านไม่เคยทำให้ข้าขุ่นเคืองแต่อย่างใดแต่ข้าได้รับความไว้ใจจากผู้อื่นให้ทำสิ่งต่างๆเมื่อจักรพรรดิอินทรีได้ยินเช่นนั้นตัวของเขาได้หลีตาลงด้วยความสับสนพร้อมกับถามออกไปว่านี่คงจะเป็นคำขอของจักรพรรดิปีศาจสินะบอกข้าหน่อยเถอะเหตุใดพวกท่านกับจักรพรรดิดาบถึงบุกโจมตีพวกเราอย่างกระทันหันบอกข้ามาสิว่าเขาสัญญาจะให้ผลประโยชน์อะไรกับพวกท่านข้าจักรพรรดิอินทรีผู้นี้และจักรพรรดิผีจะให้พวกท่านมากกว่าเขาเป็นสองเท่า เมื่อจักรพรรดิยานได้ยินเช่นนั้น ตัวของเธอก็ได้หัวเราะออกมาอย่างเสียงดังและตอบไปว่า ฮ่าฮ่าฮ่าท่านคิดว่าสิ่งของธรรมดาจะสามารถซื้อใจพวกเราได้อย่างนั้นนะหรือท่านไม่มีสิ่งที่เขาสัญญาเอาไว้หรอกจักรพรรดิอินทรีได้ยินเช่นนั้นจึงได้พูดว่าถ้าเช่นนั้นคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเริ่มสงคราม เมื่อจักรพรรดิอินทรีพูดจบตัวของเขาก็ได้สะบัดแขนเสื้อออกไปหนึ่งครั้ง และทันใดนั้นนกอินทรีขนาดใหญ่ที่ยืนอยู่บนพื้นดิน มันก็ได้สะบัดปีก และพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า และดูเหมือนว่าจักรพรรดิอินทรีมีเจตนาต้องการจะฆ่าอย่างชัดเจน ใบหน้าที่ดูเดือด ดวงตาที่จับจ้องคู่นั้นมันดูเลวร้ายอยู่ไม่น้อย